สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ มื้อนี้เฮาสิจัดการเมนูหอยขมค่ะ ตอนนี้อานันต์ก็เอาแช่น้ำไว้ก่อน ให้เขาคายดินออกนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปล้างอีกสามสี่น้ำค่ะ ให้หมดดิน ให้หมดตะไคร่น้ำ ให้หมดสิ่งสกปรกในตัวหอยค่ะ ล้างจนเปลือกหอยสะอาดค่ะ เวลาเราไปซื้อแกงหอยขมเนาะ เราสิสังเกตตรงเปลือกหอยค่ะ ว่ามันสะอาดสดใสบ่ ถ้าบ่สะอาดก็บ่น่าซื้อกินค่ะ เพราะว่าถือว่าล้างบ่สะอาดค่ะ ถ้าอยากมั่นใจต้องเฮ็ดกินเองค่ะ แกงหอย แกงหอยขม ที่แกงทั้งเปลือกนะคะ ทั้งเปลือก อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมหอยค่ะ เตรียมหอยให้สะอาดนะคะ ตอนนี้ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเทน้ำออกแล้วก็ไปต่อยก้นออกค่ะ มาต่อยก้นหอยค่ะ ระวังนะคะ มีด เดี๋ยวมีดจะสับเล็บเจ้าของค่ะ ตั้งสติดีๆ แต่บางคนอาจจะมีกรรไกรหนีบก้นหอยก็ได้ค่ะ ที่สมัยก่อนคนเฒ่าใช้หนีบหมากเนาะ มักจะนำมาหนีบก้นหอยได้เลยค่ะ อันนี้ก็ฟันแม่นๆ ได้เหมือนกันค่ะ ฟันก้นหอย ฟันออกกว้างๆ เลยค่ะ เวลาจุบๆ ตัวหอยจะได้ออกมาง่ายๆ ค่ะ ต่อยออกทุกลูก ทุกหน่วยเลยค่ะ หอยที่ซื้อมานะคะ ในกะละมังนี่ก็คือ 30 บาท ตัวน้อยๆ แต่ว่าหอยอ้วนทุกตัวค่ะ มีดตัวนี้ก็คมค่ะ มีดหนัก หนักแล้วคมนะ มันก็เลยตัดง่ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาเศษหอยที่ว่าเราตัดแล้วมันเป็นเศษคมๆนะคะ ตัดล้างตรงนั้นออก เดี๋ยวมันจะ เวลาเราแกงแล้ว มันจะสามารถบาดฟันเราได้ค่ะ ถ้าบ่เอาเศษตัวนั้นออกนะคะ ล้างออกอย่างดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเตรียมหอยขมค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย ความสะอาดสดใสค่ะ ต่อไปเป็นการเตรียมข้าวเบือค่ะ บ่แม่นข้าวคั่ว ถ้าข้าวคั่ว คั่วแห้งๆเลยค่ะ อันนี้ข้าวเบือค่ะ เอาข้าวเหนียวแช่น้ำ อันนั้นแช่ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็เอามาตำค่ะ ตำข้าวเบือค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวสารเหนียว ตำพอให้เม็ดข้าวแตกค่ะ บ่ต้องถึงกับละเอียดเป็นแป้งผุยผงเลยนะคะ เหมือนคล้ายๆประมาณเม็ดข้าวปลายนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เก็บรายละเอียดค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ให้เป็นสารละลายน้ำข้าวเบือค่ะ คนให้ละลายเข้ากันค่ะ แล้วก็เก็บใส่ถ้วย เตรียมพร้อม แกงหอยขมค่ะ แกงอ่อมหอยขม ข้าวเบือพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวพริกแกงค่ะ ในส่วนของพริกแกงนะคะ ก็จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอม กระเทียม หอมแดง กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกสดค่ะ อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ หอมแขก หอมแดง กระเทียมค่ะ ข่า ตะไคร้ ละเอียดยาก โขลกยากลงไปก่อนค่ะ ข่า ตะไคร้ หอม กระเทียม ใบมะกรูดค่ะ บ่จำเป็นต้องแหลกละเอียดเป็นผุยผงค่ะ เอาพอหยาบๆค่ะ เวลาเราใส่แกงอ่อมจะได้เห็นสีสันของใบมะกรูดสีเขียว เม็ดพริกสีแดง เศษหอม เศษกระเทียม ข่า ตะไคร้ค่ะ เอาแตกพองามๆค่ะ แต่แล้วแต่มักค่ะ บางคนอาจจะโขลกละเอียดไปเลยก็ได้ แต่สำหรับอันนั้นเอาพอหยาบๆ อยากเห็นสีสัน เรียกน้ำย่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วัตถุดิบของเฮา สำหรับผักที่ใช้เป็นแกงอ่อมมื้อนี้ก็จะคือผักชีลาว ผักชีจีน ต้นหอม สามอย่างนะคะ แล้วก็จะมีหอยขม พริกแกง แล้วก็น้ำแป้ง หรือน้ำข้าวเบือค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ คั่วพริกค่ะ คั่วพริกแกงที่เราตำไว้ ผู้ใดมักเผ็ดๆ ก็ใส่ลงไปเบิดเลยค่ะ แต่ว่าอานันต์กินเผ็ดบ่ค่อยได้ค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คั่วให้หอมค่ะ หอมแล้วก็ใส่หอยลงไปเลยค่ะ เอาหอยขมของเฮาที่กระเทาะก้นแล้ว เอาไปคั่วรวมกับพริกแกงของเฮาเลยค่ะ คั่วให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วนะคะ หอมมาก คั่วจนหอมได้ที่แล้ว เราก็จะเติมน้ำข้าวเบือลงไปค่ะ น้ำข้าวเบืออยู่ไสน้อ นี่ค่ะ ที่เฮาละลายไว้นะคะ ที่เฮาโขลกไว้เมื่อสักครู่ เติมลงไปจนหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนของข้าวที่ว่าบ่ได้แหลกละเอียดค่ะ บ่เน้นความละเอียดนะคะ เน้นให้เป็นเม็ดน้อยๆ ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปค่ะ ปรุงรสได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ ของอานันต์ก็จะใส่ผงปรุงรสสำเร็จรูป 1 ช้อนชาเต็มๆ ค่ะ ใส่อยู่สองอย่างนะคะ มีผงปรุงรสสำเร็จรูปกับน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเป็นน้ำปลาร้าที่อานันต์เฮ็ดเองนะคะ รับรองหอมแซ่บอร่อยมากค่ะ จากนั้นทิ้งไว้ให้เดือดค่ะ หอมมากค่ะตอนนี้ ยิ่งเติมเครื่องปรุงรสลงไปแล้วแซ่บแซ่บหอมแซ่บมาก น้ำข้าวเบือก็เริ่มข้นแล้วค่ะ จากนั้นหลังจากชิมรสได้ที่แล้ว เราก็ใส่ใบผักลงไปเลยค่ะ หอมกระเทียมผักชี บ่แม่นหอมกระเทียม หอมผักชีลาว แล้วก็ผักชีป้อม หรือผักชีจีนค่ะ ใส่สามอย่าง ซื้อมาเป็นมัดค่ะ ช่วงนี้ผักแพง น้อยเดียว 20 บาท คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ผักลงไปแล้วหิวข้าวเลยค่ะ มันหอม หอมหลาย หลังจากใส่ผักลงไปแล้ว ถ้าดูว่ามันข้นเกินไปนะคะ ให้เติมน้ำลงไปอีกค่ะ ใส่น้ำให้ลอยจักหน่อยค่ะ ต้มหอยให้สุกนะคะ เวลาจุบๆ จะได้จุบง่ายๆ ค่ะ ต้มจนฝาหอยเปิดค่ะ นั่นแสดงว่าหอยของเราสุกแล้วค่ะ บางคนอาจจะใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ อาจเป็นผักกวางตุ้ง อาจเป็นใบอีเลิศ ผักอีเลิศเนาะ หรือใบชะพลูค่ะ ใส่หยังก็แซ่บค่ะ แกงหอยขม แต่มื้อนี้อนันต์ได้ผักที่อนันต์ชอบนะคะ ผักชีลาวกับต้นหอม กับผักชีจีนค่ะ สามอย่าง เมื่อหอยของเราสุกได้ที่แล้ว เราก็ปิดไฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเบิ่งหน้าตากันค่ะ อยู่ในกระทะก็เบิ่งได้ค่ะ แต่ว่าอยากตักโชว์อีกเทื่อหนึ่งค่ะ ไผมักน้ำหลายก็เติมน้ำได้อีกนะคะ แต่ว่าถ้าเติมน้ำหน่อยหลาย เดี๋ยวหอยเฮาสิแข็งแล้วจุบยากนะคะ แต่ว่าขอให้หอยสุกก็โอเคแล้วค่ะ หอยสุกก็จุบได้ค่ะ ถ้าสุกแบบสุกพอกระเทินมันจุบยากค่ะ ต้องใช้ไม้จิ้มแทนค่ะ ให้เขาสุกแบบหลวมๆ เลยค่ะ จุบๆ ออกเลย ไผมักน้ำหลายก็ใส่หลายค่ะ ไผมักน้ำน้อยๆ ก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ อีกผักหนึ่งที่สามารถใส่ได้นะคะ คือผักปลังค่ะ ผักปังหรือผักปลังนะ ผักปังเนาะ ที่ว่าเวลาเราต้มแล้วมันเป็นมื่นๆ นะคะ เป็นยอดใบรูปหัวใจค่ะ พร้อมแล้วเรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ใส่ถาดเลย เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินเลยค่ะ 30 บาทได้ถาดบักใหญ่เลยค่ะ 40 50 บาท รวมวัตถุดิบทั้งหลายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หอมหอม แต่ว่ารสชาตินี่คือซิมเบิ่งแล้วค่ะ แซ่บมาก กลมกล่อมพอดีค่ะ ใส่สองอย่างคือน้ำปลาร้ากับผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ หรือบางคนอาจจะใส่แค่น้ำปลาร้ากับผงชูรส น้ำปลา แค่นี้ก็แซ่บค่ะ สำหรับเรื่องของการทำแกงอ่อมนะคะ บ่ต้องใส่เครื่องปรุงรสอิหยังมากมายค่ะ สำหรับแกงอ่อมหอยขมมื้อนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ สำหรับมื้อนี้อานันท์ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ